กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ EternalDarkness ครับ และนี่คือเกม Genshin Impact สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในอาทิตย์นี้ตลอดทั้งอาทิตย์เลยนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมของ Leyline Overflow นั่นเอง ผมเคยบอกล่วงหน้าตอนอ่านกิจกรรมนี้ในไลฟ์เมื่อหลายวันก่อนไปล่วงหน้าแล้วนะครับ แต่ผมจะบอกให้อีกทีนึงก็ได้ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ Leyline Overflow เป็นกิจกรรมที่เราจะได้รับเงินหรือหนังสือเพิ่มค่าประสบการณ์เป็น 2 เท่า โดยใช้ค่าเรซินตามปกตินั่นเองครับ โดยปกติแล้วถ้าผู้เล่นอยากจะได้ของเป็น 2 เท่าเนี่ย เราก็คงจะต้องใช้เรซินสังเคราะห์ ซึ่งมันจะต้องใช้ 40 เรซินต่อ 1 ชิ้น แต่สำหรับในกิจกรรมนี้เราใช้แค่เรซินตามปกติครับ เพียงแค่ 20 เราก็จะได้มันมา โดยใน 1 วันเราสามารถรับได้ถึง 3 ครั้งต่อวัน และจะมีทั้งหมด 4 map ให้เราเลือก โดย 2 map แรกมันจะเป็นเงิน และ 2 map หลังเนี่ยก็จะเป็นค่าประสบการณ์ ผู้เล่นอยากได้สิ่งไหนก็เลือกเข้าไปลุยได้เลยครับ 3 ครั้งต่อวัน ถึงแม้จะเป็นกิจกรรมสั้นๆ ง่ายๆก่อนเข้าแพทใหม่แต่โดยรวมของรางวัลถือว่ามากอยู่นะครับ ผู้เล่นก็อย่าลืมเข้าไปทำกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดกันได้ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ